3 2 1เก็บเชือกเลย เร็วไวนะต้องไว ต้องไว15 วิ แล้ว ใครเสร็จชัยโย ดึงให้เสร็จแล้วก็ชัยโย โอเค ใครเสร็จชัยโย ไหนเอาออกทำไมอ่ะเธอดึงผิดบ่น่ะ ดึงให้มันถูก
หมาไปแล้วเย่หมาไปแล้ว
ดึงให้ถูกเส้นนะ โอเคชัยโย ชัยโย สวยงาม ชัยโยแล้ว ต้องปรับให้สวยงามลูกเหลือคนหนึ่ง เมื่อกี้เกือบเสร็จแล้วไปดึงผิดใช่ไหม ดึงผิดเส้น ก็ต้องปรับให้มัน เร็วๆเอามาโชว์หน่อยนี่เสร็จแล้วครับจะสวยงามอย่างนี้ครับ สวยงามครับนี่ป.3
แต่มันก็เป็นเขาปั่นนัด
ป.3 อ้าวโอเคใช้ได้เหลือคนนึง เอาไปปรับให้สวยงาม ปรับให้สวยงามลูก ไปปรับตรงเสาก็ได้ นี่ นั่นไง เสร็จแล้วเอาโอเค